ฝนซาแล้วฮะ แรงเก็บพริกก็เก็บต่อนะฮะ อ่ะเริ่มยังฮะ ก็ วันนี้วะวันเป็นวันที่แปดนะฮะกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าฮะ เหมือนเดิมนะฮะ เล่ร่อนพนอนอ่าพเนจร <laughs> มานอนตามป่าพริกนะฮะอยู่ในไร่ในกรมนะฮะดูบรรยากาศนะฮะ ตากล้องส่อง ให้ดูหน่อยฮะ มีแรงเก็บพริกก็จะประมาณนะฮะประมาณคร่าวๆก็ยี่สิบท่านนะฮะอยู่ฝั่งนู้นเลย นะฮะฝั่งนู้น ให้ดูบรรยากาศนะฮะตากล้อง พริกแปลงนี้นะฮะถือว่าเป็นแปลเก็บงวดที่ งวดที่สองนะฮะในห้าไร่นะฮะ ก็หลุมละสองต้นช่วงหลุมแปดสิบเซนนะฮะความกว้างของแถวก็ประมาณ เมตรห้าสิบนะฮะโดยถั่วเฉลี่ยปลูกในช่องกลางของ ไม้ยืนต้นนะฮะมี ลูกอะไรนะเดี๋ยวลูกมะกอกนะฮะ แล้วก็ลำไยนะฮะ พริกเหลืองอินโดสามารถที่จะอยู่ใน กับพืชอื่นๆได้นะฮะไม้ผลไม้ดอกหรือ ไม้ยืนต้นต่างๆนะฮะ จะเป็นเงาะทุเรียนลองกองนะฮะลำไยนะฮะก็อยู่ได้มะพร้าวก็อยู่ได้ ในช่องกลางนะฮะ ในหนึ่งไร่เนี่ยก็จะใช้ต้นกล้าอยู่ที่สี่พันต้นนะสี่พัน สี่พันต้นนะฮะ หลุมละสองต้นช่วงหลุมแปดสิบเซนความกว้างของร่องก็ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะฮะก็ไร่หนึ่งสี่พันต้น โดยถัวเฉลี่ยนะฮะถ้าเป็นต้นกล้าลงแล้วเก้าสิบวันได้เก็บผลผลิต ได้เหลืองแดงส้มเนี่ยก็จะอยู่ที่หนึ่งไร่หนึ่งร้อยกิโลก่อน นะต่อไปมันจะขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย เรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นไปนะฮะ ถ้าโดยถัวเฉลี่ยนะในการเก็บผลผลิตนะฮะโดยถัวเฉลี่ยหนึ่งกิโลต่อต้น จบรายการแปดเดือนนะฮะในการปลูกพริกเหลืองอินโด นะฮะ ในหนึ่งไร่นี้นะฮะ สี่พัน ต้นก็ สี่พัน กิโลในการเก็บได้ผลผลิต นะฮะคูณด้วยราคาประกันขั้นต่ำไว้ให้สี่สิบบาทนะฮะ มันก็จะได้สี่ สี่ สิบหกได้ หนึ่งแสน หกหมื่น บาทในการปลูกพริกเหลืองอินโดครับ วันนี้แม่อยากฟังเพลงไหมฮะ
ฟังมีหมอลำไหมอ่ะ
มีหมอลำโอเคได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะเอิ้นให้ฟัง ตอนนี้ฟังเพลงของ อย่ามาหลอกลวงกันหน่อยได้ไหมนะ <laughs> ป้ายนี้นะห้ามคนหลอกลวงฮะของสายันสัญญาก่อนนะแม่นะ
ห้ามคนหลอกลวง
แม่ร้องได้ป่ะฮะ
นะ
ร้องได้ไหม
โอ้ยร้องเพลงเป็นที่ไหนอ่ะ
อ๋อ เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนนะฮะกินข้าวเช้ามาเมื่อกี้นะรู้สึกแน่นท้อง อยากปักป้ายแฟนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่า บ้านนี้นะมีชายอกหัก เพื่อมีสาวใด คนไหนโอนใจบอกรักอ่านป้ายแล้วคงประจักษ์ว่าคุณอกหักเกียรตินักคนลวง โดยถูกคนรักหักอกเป็นแผล เจ็บแสบหัวใจแทบแย่ พี่เจ็บแผลจนน้ำตาร่วง อ่านกันเสียที ป้ายนี้ห้ามคนหลอกลวง บ้านนี้จะได้ไม่ห่วงว่าพุ่มพวงเข้ามาลังแก บ้านนี้ มีชายไก่ไว้ชีวา ประคองหัวใจโดนผ่าหยอดน้ำตาแทนยาใส่แผล ดังเสือลำบาก โดนสากหักอกติดแจ ใครๆเขาก็ไม่แล นอนเลียแผล สะอื้น โปรดเถิดดวงใจมิใช่ห้ามห่วงถ้าหอบรักมาเพื่อลวงแม่พุ่มพวงไปลวงที่อื่น เจ้าของบ้านชายใครๆจะยังไม่ฟื้นให้เขาพ้นความขมขื่นตอบมารื่นค่อยมาลวงใหม่ ฮะเป็นไงบ้างฮะพริกนะฮะตากล้องเข้ามาอีกหน่อยฮะนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวจะไปล้างเท้าให้ฮะ <laughs> ติดขี้โคลนนะ
เหนียวอ่ะ
ดกไหมฮะ ดกมากเลยนะฮะดกดกจริงๆนะฮะ นะฮะ โปรดเถิดดวงใจมิใช่ห้ามห่วงถ้าหอบรักมาเพื่อลวงแม่พุ่มพวงไปลวงที่อื่น เจ้าของบ้านชายใครๆจะยังไม่ฟื้น ให้เขาพ้นความขมขื่นต่อมาอื่นค่อยมาลวงใหม่ เหลืองแดงส้มนะฮะในการเก็บพริกเหลืองดูนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะฮะก็มอบเสียงเพลงนะฮะปนปะไปกับพริกดกๆสวยๆงามๆนะฮะท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมเข้าปลูกกับน้าชัยนะฮะทักมาที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด นะฮะสาม เจ็ด หนึ่ง เก้าเบอร์ไลน์นะฮะมีสายพันธุ์ใหม่นะที่ออกมาเป็นยวงเป็นพุ่มเป็นพวงนะฮะรับประกันราคาไว้นะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะอ่านรายละเอียดนะฮะอยู่ในช่อง YouTube นะฮะรีบด่วนเลยในช่วงนี้นะฮะก็ถือว่ารับหนึ่ง ร้อยไร่ นะอย่าช้านะฮะรีบด่วนเลยนะฮะพริกเหลืองโดนะฮะวันนี้เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะฮะเดี๋ยว นะฮะดูนะฮะ ซี พี สาม นะฮะในช่วงนู้นนะฮะจะพาไปดูว่ามันดกสักขนาดไหนนะฮะพริกเหลืองโดของน้าชัยจะแตกตั้งแต่กิ่ง ข้างล่างเลยนะฮะเป็นพุ่มใหญ่นะฮะเป็นพุ่มใหญ่เลย นะฮะแตกกิ่งขึ้นมาไม่ต้องทำสาวก็ได้นะฮะหรือถ้ามีเวลานะฮะเราก็รูดเอาใบพวกใบเสียๆใบใหญ่ๆแก่ๆนี่ออกซะแค่นั้นเองให้โปร่งแล้วก็ฉีดยานะฮะ ห้าถึงเจ็ดวันครั้งใส่ปุ๋ยก็สูตร สิบห้า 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 นะสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะบวกด้วย ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดนะฮะบวกด้วย ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ นะฮะแล้วก็ฉีดตาดอกเปิดเปิดตาดอกนะฮะช่วยนะฮะ ทางใบนะฮะพอได้สี่ เก้าสิบวันนะฮะก็จะได้เก็บผลผลิตได้นี่เก็บงวดที่สองนะฮะในแปลงนี้ห้าไร่เดี๋ยวเราไปดูกันใน ซี พี สาม นะว่าดกข้างในนะฮะขนาดไหน นะและตอนเย็นมาสรุปกันว่านะฮะได้นะฮะในห้าไร่นี้นะฮะเก็บงวดที่สองได้เท่าไหร่นะฮะ อย่าลืมนะฮะอย่าช้านะฮะรีบด่วนเลยครับสวัสดีครับ